เจอแบบนี้ไม่ไหวจริงๆค่ะ น้องโดนรถชนและนอนแช่โคลนมาสามวันแล้ว จากวันลอยกระทงที่ผ่านมา เราเฝ้าภาวนาเสมอว่าจะไม่มีผู้เดือดร้อนจากความสุขครั้งนี้ ดังเช่นเคสนี้น้องน้ำพริก เราขออนุญาตตั้งชื่อนะคะ ลูกผสมอายุไม่เกินสามปี สีขาว วิ่งหนีเสียงประทัดแล้วโดนรถชน คลานหลบเข้ามาอยู่ในกอไม้ มีคุณพี่ใจดีจากร้านคุณย่าคั่วกลิ้ง มาคอยให้น้ำให้อาหาร พอได้รับแจ้งพ่อบ้านเราก็รีบพาทีมงานเข้าไปช่วยเหลือน้องหมา พอได้เจอน้องสภาพคือดูไม่ได้เลยค่ะ และมีกลิ่นคาวเลือดที่ค่อนข้างแรง พอได้ตัวน้องหมาแล้วพ่อบ้านเราจึงประสานโรงพยาบาลเพื่อที่จะทำการรักษา น้องไม่ดุเลยนะคะ และยอมให้อุ้มขึ้นรถแต่โดยดี พ่อบ้านเราก็ได้ทาแป้งให้น้องไปหนึ่งกลุ่มค่ะ เพื่อไม่ให้แมลงมาตอม เพิ่มการติดเชื้อ พาน้องมาที่โรงพยาบาลสัตว์มีกันนะคะ ที่นี่เครื่องมือครบครัน คุณหมอใจดี ดูแลดีมากๆเลยค่ะ และระหว่างรอตรวจทางพ่อบ้านเราก็ได้เจอหนอนที่ไต่ออกมาจากตัวน้อง ซึ่งเกิดจากการเน่าเปื่อยที่น้องนอนแช่โคลนทำให้มีแผลและการติดเชื้อหลายตำแหน่งบนร่างกาย คุณพ่อบ้านอยู่กับน้องทุกขั้นตอนในการรักษาเลยนะคะ เพื่อที่จะให้น้องไม่กังวล วานรบกวนผู้เห็นคลิปวิดีโอนี้ฝากช่วยแชร์จนเจอเจ้าของน้องด้วยนะคะ สุดท้ายนี้เหรียญย่อมมีสองด้าน ทุกครั้งที่มีความสุขย่อมมีคนทุกข์ในความสุขนั้นเสมอ